วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวดับขนมไทย 16 กุมภาพันธ์ 2569 ที่นำมาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละเมนู ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้ทางช่องก็จะมาวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะนำวัตถุดิบนะครับมาปรุงเมนูดับขนมไทยในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 กว่า 19 เมนูในวันนี้นะครับ เข้าสู่เมนูที่ 1 เลยนะครับ โดยเมนูที่ 1 จะเป็นเมนูของอาจารย์มังกรนาคราช จะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับ110หน่วยเหนือแล้วก็ดับ10หน่วยใต้ โดยชุดนี้ไม่มีอัตราการรังสรรค์วัตถุดิบหรือสถิติเปรียบเทียบ โดย 16 กุมภาพันธ์ 69 รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับ110หน่วยเหนือ 0 แล้วก็ดับเฉพาะ10หน่วยใต้ 2 นะครับ ท่านใดที่ติดตามของอาจารย์มังกรนาคราช ก็ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 2 จะเป็นเมนูของอาจารย์ฝนคนโคราช จะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ10เหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวการรังสรรค์วัตถุดิบหรือสถิติรวมหลุดอยู่ 3 ครั้งโดยในวันที่ 1 กุมภาพันธ์รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ10เหนือ 9 ออก 6 2 9 10 ออก 2 ผ่าน ส่วนการรังสรรค์วัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์อาจารย์ฝนคนโคราชได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ10เหนือ 3 ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ 2 นะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 3 จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์บ้านนี้มีรักชุดพื้นสีเขียวนะครับ จะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือ 10 กับหน่วยไม่เกี่ยว การรังสรรค์วัตถุดิบในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ดับเฉพาะร้อยเหนือ 2 ออก 6 2 9 ร้อยออก 6 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือ 2 10 กับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ 3 นะครับ ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 4 จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรัก ชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือ 10 กับหน่วยไม่เกี่ยวพื้นตารางสีดำ โดยในวันที่ 1 กุมภาพันธ์รังสรรค์วัตถุดิบดับเฉพาะร้อยเหนือ 3 ออก 629 ร้อยออก 6 ผ่านจากที่ทำสถิติหลุดในวันที่ 17 มกราคมก็กลับมาเดินดีต่อ 1 กุมภาพันธ์ ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ รังสรรค์วัตถุดิบออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือ 6 10 กับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ ในเมนูที่ 4 ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 5 จะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุ จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเหนือตรง หรือชุดรับกินเหนือของอาจารย์โซยุ โดยในการรังสรรค์วัตถุดิบก็ยังเดินดีในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 ที่ผ่านมา คัดสรรวัตถุดิบดับตั้งแต่ 70 ถึง 79 ดับตรงนะครับ ออก 29 ก็ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบนะครับในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 อาจารย์โซยุได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเหนือตรง ก็จะมีดับ 2021 22 23 24 25 26 27 28 แล้วก็ 29 เน้นที่ดับหลัก 10 เหนือหมายเลข 2 นะครับในเมนูที่ 5 ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 6 จะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุ ดับใต้ตรงนะครับ หรือชุดรับกินใต้ โดยการรังสรรค์วัตถุดิบก็ยังเดินดีในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตรง ดับตั้งแต่ 10 ถึง 19 ออก 48 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 อาจารย์โซยุได้รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตรงก็จะมีดับ 40 41 42 43 44 45 46 47 48 แล้วก็ 49 เน้นที่ดับหลัก 10 ใต้หมายเลข 4 ดับเฉพาะตรงนะครับในเมนูที่ 6 ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนปรุงเมนูแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 7 นะครับ จะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุ ใต้ดับตะวันนะครับ จะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลัก อัตราการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ ก็ยังเดินดีในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ 1 นะครับ ออก 48 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 อาจารย์โซยุได้รังสรรค์วัตถุดิบ ใต้ดับตะวันดับ 4 นะครับ ในเมนูที่ 7 ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 8 จะเป็นเมนูของอาจารย์ SB จะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวม 10 หน่วยใต้การรังสรรค์วัตถุดิบในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวม 10 หน่วยใต้ 0 กับ 4 ออก 48 4 บวก 8 เท่ากับ 12 เท่ากับผลรวม 2 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 อาจารย์ SB ได้รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวม 10 หน่วยใต้ 4 กับ 9 4 กับ 9 ในเมนูที่ 8 พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 9 จะเป็นเมนูของอาจารย์เมย์จะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ 10 ใต้หน่วยไม่เกี่ยว อัตราการคัดสรรวัตถุดิบนะครับก็ยังเดินดีติดต่อกันมา 4 ครั้งในปี 2569 โดยในวันที่ 1 กุมภาพันธ์คัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะ 10 ใต้ 7 ออก 48 10 ออก 4 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ดับเฉพาะ 10 ใต้ 9 หน่วยไม่เกี่ยวนะครับ ในเมนูที่ 9 ก็พิจารณา วัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 10 จะเป็นเมนูของอาจารย์เมย์จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยใต้ 10 ไม่เกี่ยวนะครับ การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ดับเฉพาะ 10 ใต้ ขอไปครับ ดับเฉพาะหน่วยใต้ 4 ออก 48 หน่วยออก 8 ก็ผ่านนะครับ ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์อาจารย์เมย์ได้รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนู ดับเฉพาะหน่วยใต้ 9 10 ไม่เกี่ยวในเมนูที่ 10 นะครับ ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 11 จะเป็นเมนูของอาจารย์เจตาจะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับเหนือตรงดับใต้ตรงโดยในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 ใต้ออก 48 หลุดนะครับส่วนเหนือออก 29 ผ่านเฉพาะเหนือหลุดชุดใต้นะครับส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 เมนูของอาจารย์เจตาได้รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตรงโอกาสค่อนข้างสูงอยู่ที่ 90% ที่จะกลับมาเดินดีรังสรรค์วัตถุดิบดับใต้ตรงก็จะมีดับ 7771 4717 7448 5766 7584 1402 1120 แล้วก็ 41 ส่วนดับเหนือตรงก็จะมีดับ 1629 32 7403 4558 6190 แล้วก็ 87 นี่ก็จะเป็นการคัดสรรวัตถุดิบการตวงอัตราการปรุงวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 ต่อไปนะครับในเมนูที่ 11 ไปกันต่อที่เมนูที่ 12 จะเป็นเมนูของอาจารย์ฟรีดอมจะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวม 10 หน่วยใต้สถิติอัตราการคัดสรรวัตถุดิบก็เดินดีต่อกันมา 3 ครั้งโดยในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวม 10 หน่วยใต้ 6 ออก 48 4 บวก 8 เท่ากับ 12 เท่ากับผลรวม 2 ผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 คนราศีเมษได้รังสรรค์วัตถุดิบนะครับเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวม 10 หน่วยใต้นะครับ 6 ดับตรงใต้ก็จะมีดับ 0615 2433 4251 607988 แล้วก็ 97 ในเมนูที่ 12 พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับไปกันต่อที่เมนูที่ 13 จะเป็นเมนูของอาจารย์มุกจะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเหนือตรงโดยการคัดสรรวัตถุดิบก็ยังเดินดีในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 คัดสรรวัตถุดิบดับเหนือตรงก็ดับผ่านออก 29 ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 อาจารย์มุกได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเหนือตรงก็จะมีดับ 1881 4774 3663 0880 3773 3553 5885 1771 5665 แล้วก็ 4664 นะครับในเมนูที่ 13 พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 14 จะเป็นเมนูของอาจารย์โกสัมพี จะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลัก อัตราการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อจะปรุงเมนูดับ 7 ใต้ ออก 48 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 คัดสรรวัตถุดิบเพื่อจะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักนะครับ ดับ 2 ในเมนูที่ 14 ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 15 จะเป็นเมนูของอาจารย์โกสัมพีอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว โดย 1 กุมภาพันธ์ 69 คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 7 ออก 29 นะครับ 10 ออก 2 หน่วยออก 9 ก็ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 อาจารย์โกสัมพีได้รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 500 ไม่เกี่ยว ในเมนูที่ 15 พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 16 จะเป็นเมนูของอาจารย์เจ จะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเหนือตรง 3 ชุดการปรุง โดยอัตราการคัดสรรวัตถุดิบก็ยังเดินดีน่าติดตามนะครับในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 3 ชุดการปรุงนะครับ ก็ดับผ่านออก 29 นะครับ ผ่านทั้ง 3 ชุดการปรุงโดยส่วนการรังสรรค์วัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 อาจารย์เจได้รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเหนือตรง 3 ชุดการปรุง ชุดการปรุงที่ 1 ดับตั้งแต่ 60 61 62 63 64 65 66 67 68 แล้วก็ 69 ในที่ดับหลัก 10 หมายเลข 1 ส่วนชุดการปรุงที่ 2 ดับตั้งแต่ 40 41 42 43 44 45 46 47 48 แล้วก็ 49 ในที่ดับหลัก 10 หมายเลข 4 แล้วก็ชุดการปรุงที่ 3 ดับตั้งแต่ 03 13 23 33 43 53 63 73 83 แล้วก็ 93 ในที่ดับหลักหน่วยหมายเลข 3 นี่ก็จะเป็นเมนูที่ 16 เพื่อนำไปพิจารณาแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมาว่าจะดับผ่านทั้ง 3 ชุดการปรุงหรือไม่นะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 17 จะเป็นเมนูของอาจารย์เจอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตรง 3 ชุดการปรุง โดยการรังสรรค์วัตถุดิบในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 3 ชุดการปรุงดับผ่านทั้งหมดนะครับ ออก 48 ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 อาจารย์เจได้รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตรง 3 ชุดการปรุง ชุดการปรุงที่ 1 ดับตั้งแต่ 60 61 62 63 64 65 66 67 68 แล้วก็ 69 เน้นที่ดับหลัก 10 ใต้หมายเลข 1 ขอไปครับหมายเลข 6 แล้วก็ชุดการปรุงที่ 2 ดับตั้งแต่ 40 41 42 43 44 45 46 47 48 แล้วก็ 49 เน้นที่ดับหลัก 10 ใต้หมายเลข 4 แล้วก็ชุดการปรุงที่ 3 ดับตั้งแต่ 04 14 24 34 44 54 64 74 84 แล้วก็ 94 เน้นที่ดับหลักหน่วยหมายเลข 4 ใต้นะครับ ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 18 จะเป็นเมนูของอาจารย์ชวโรจน์จะเป็นชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนู ดับเฉพาะ 10 เหนือชุดการปรุงที่ 2 อัตราการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติก็ยังเดินดีในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะ 10 เหนือ 8 ออก 6 2 9 10 ออก 2 ก็ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 รังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูนะครับ ดับ 10 เหนือ 200 กับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ 18 พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ แล้วก็เมนูที่ 19 จะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโน จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนู ดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว การรังสรรค์วัตถุดิบก็ยังเดินโดย 1 กุมภาพันธ์ดับเฉพาะ 10 เหนือ 1 ออก 2 9 10 ออก 2 หน่วยออก 9 ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 อาจารย์นาคิโนได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนู ดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 800 ไม่เกี่ยว ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นการคัดเลือกคัดสรรวัตถุดิบแต่ละชนิดแต่ละท้องที่แต่ละท้องถิ่นที่มีคุณภาพ และได้คุณภาพก่อนที่จะคัดสรรวัตถุดิบนำมาปรุงเมนูดับขนมไทย ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 ต่อไปนะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไปและขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์นะครับ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตระดับขนมไทย 16 กุมภาพันธ์ 69 ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ